สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทางบ้านนะครับและผู้ร่วมรับชมรายการ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่รายการบทเรียนเพื่อชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาสู่บทเรียนในบทที่หกแล้วนะครับเรื่องของบทเรียนเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่อง บทเรียนที่เราได้เรียนจากพระบรมครูก็คือ อาจารย์พระเยซูของเรานะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนใน รายละเอียดนะครับวันนี้เรามีผู้มาร่วมรายการของเราเช่นเคยนะครับอาจารย์กังวานไพรพูดจริงนะครับ แล้วก็อาจารย์อภินันท์ กำธรพิทักษ์นะครับแล้วก็อาจารย์อนุพงษ์วงศ์จิรโชคนะครับที่อยู่กับเราในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมติดตามรายการของเราแล้วก็พร้อมกับคำติชม ที่เข้ามาในรายการนะครับเราก็ ยินดีเสมอที่ท่านจะติชมเข้ามาเพื่อให้รายการของเรา จะทำได้ตรงกับความต้องการของท่านมากที่สุด และเราเชื่อว่าพระเจ้าก็จะใช้ช่องทางนี้ในการที่จะเป็นเครื่องมือ ในการที่จะนำข่าวสารข่าวดีความรอดของพระองค์ไปสู่อีกชุมชนหลายชุมชน ไปสู่อีกหลายคนที่ไม่มีโอกาสจะได้ไปนมัสการในคริสตจักรนะครับเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ในวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนและก็จะศึกษาต่อไปเราอยากจะให้อาจารย์กังวานไพรนะครับเป็นผู้ที่จะนำอธิษฐานขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้สอนเราในเช้าวันนี้ครับ
พระบิดาเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่เราทุกคนได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ถึงพระวจนะธรรมของพระองค์บทเรียนวันสะบาโตที่เราได้เรียนรู้ที่จะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น รวมทั้งเรียนรู้ถึงตัวพระองค์เองพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการศึกษาของเราก็คือการ เรียนรู้ที่จะรู้จักกับพระเจ้าพระผู้สร้างและพระผู้ไถ่ที่พระองค์ทรง ดูแลเราทั้งหลายเราขอบคุณพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่กับเรา ในวันนี้ในการที่จะเรียนรู้ด้วยกันเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน นอกจากพระเยซูได้มาสำแดงพระเจ้าให้กับมนุษย์ได้รู้จากพระเจ้ามากขึ้น และพระองค์ยังมาช่วยเหลือให้มนุษย์ได้คืนดีกับพระเจ้า วันนี้บทเรียนของเราที่เราจะเรียนในวันนี้พระเยซูยัง มีพระเมตตามากกว่านั้นก็คือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาชีวิตของเรา พี่น้องสมาชิกครับที่บ้านที่รับชมรายการอยู่ ท่านอาจจะพบเจอใครบางคนที่กำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ ที่เขาไม่เขาไม่สามารถที่จะมีทางออกได้ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้ แนะนำให้เขารู้จักพระเยซูเถอะครับ พระเจ้าสามารถที่จะช่วยเหลือ ปัญหาต่างๆ ให้กับเขาได้แน่นอนเพราะพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้บอกว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า กิจการบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ดบันทึกไว้อย่างนั้นนะครับเราจะอ่านที่ข้อควรจำนะครับเชิญอาจารย์อนุพงศ์อ่านข้อควรจำของเราในบทที่หกนะครับปรากฏอยู่ในหนังสือมาระโกบทที่สิบข้อห้าสิบสองนะครับว่าพระเยซูได้ทำอะไรนะครับ
ข้อคนจำได้กล่าวไว้นะครับบอกว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายเป็นปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และเดินตามพระองค์ไป
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจากกับพระคัมภีร์ตอนนี้ครับอาจารย์ท่านไหนที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ได้ไหมครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ ชายตาบอดนะครับอาจารย์อนุพงศ์จะเพิ่มได้ไหมครับ
ในเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชายตาบอดที่ชื่อว่าบาทิเมอัส
บาทิเมอัสโอเคครับ
นะครับที่ ได้มา ขอให้พระเยซูได้ทรงช่วย รักษา ตาบอดนะครับโรคที่เขาเป็นอยู่ก็คือตาบอดนี่เขามองไม่เห็นนะนั่นเองโดยความเชื่อเขาก็ร้องทูลขอให้พระเยซูนั้นได้ทรงโปรด เมตตาเขาแล้วก็ทรงช่วยให้เขานั้นได้มองเห็น นะครับแล้วก็โดยความเชื่อนั้นพระเยซูก็ได้ทรงช่วยให้ชายคนนี้ได้สามารถที่จะมองเห็น
เรื่องราวของบาทิเมอัสนะครับเป็นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจครับอาจารย์ ผม ผมได้เห็นภาพถึงความเชื่ออย่างหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นกับเขาคือ อ่าถ้าเกิดเราดูดูกันในพระคัมภีร์ข้อพระคัมภีร์นะครับอยู่ในมาระโกบทที่สิบข้อสี่สิบหกเป็นต้นไปนะบอกว่าพระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโคและขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโค พร้อมกับพวกสาวกและฝูงชนมีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อบาทิเมอัสบุตรของทิเมอัสนั่งขอทานอยู่ริมทางเมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมาจึงร้องเสียงดังว่าเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด มีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบแต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่าบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์เถิด เรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้บอกว่าเมื่อเขาได้ยินแสดงว่าเขาถามในใน ลูกาหรือในแห่งแห่งอื่นนี่บอกว่าเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมีมีคนเสียงดังมีฝูงชนมีฝูงชนคนก็บอกว่าเนี่ยเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมา แต่ว่าพอ พอถึงเวลาที่ชายตาบอดคนนี้ขอความเมตตาเขาบอกว่าเยซูบุตรดาวิด นั่นแสดงว่า พระเยซูองค์นี้เนี่ยไม่ใช่ จากนาซาเรต แต่เป็นพระเยซูที่ ตามพระสัญญาว่า มาบังเกิดที่เมืองดาวิด ก็คือเบธเลเฮม แสดงว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าเขาเชื่อว่าเป็นเพราะเพราะโดยความเชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าแล้วเนี่ย นั่นแสดงว่าพระองค์สามารถที่จะช่วยรักษาตาของเขาได้
อืมโอเค
สุดยอดเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยมันมันโยงไปถึงว่า เราเชื่อว่า พระเยซูนี้เป็นใคร
ครับ
เป็นพระบุตรของพระเจ้า
อะไรที่ปิดบังเราไม่ให้เห็นพระเจ้า หรือปิดบังเราไม่ให้เชื่อว่าพระเจ้าสามารถที่จะช่วยเราได้นะครับ เนื้อหาในวันอาทิตย์น่าสนใจนะครับเพราะว่าบันทึกอยู่ในปฐมกาลบทที่สามข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับเรื่องที่บอกว่าพระเจ้าได้มาหา อาดัมกับเอวาอย่างเช่นเคยหลังจากที่เขาทำผิดแล้วและพระเจ้าก็ร้องเรียกเขาว่าเจ้าอยู่ไหน เราได้บทเรียนอะไรจากตรงนี้นะครับผู้เขียนบทเรียนบอกว่า จริงๆแล้วพระเจ้ารู้นะว่าเขาอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับรู้นะ แต่ทำไมพระเจ้าถึงถามประโยคนี้ว่าเจ้าอยู่ไหน ผู้เขียนบทเรียนบอกว่าในในชีวิตจริงพระเจ้าอยากจะถามเขาว่าเนี่ย ในขณะที่เจ้าทำผิดแล้วเนี่ยเจ้าอยู่จุดไหนของของการทำผิดนั้นอยากจะให้เขากลับมารายงานกับพระเจ้าว่าได้ทำอะไรลงไป
ปัญหาของเราคือปัญหาของเราคือเราไม่ได้ หาทางแก้ไข
อือฮึ
ในในบทเรียนเราบอกว่าเราไม่ได้หาทางแก้ไขแต่ว่าเราปิดบังเราซ่อนเร้นไว้เพราะความความกลัวความละอายความกลัวตายเพราะว่าเพราะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดกินผลไม้เนี่ยตายแน่
อือฮึ
พอบอกว่าตายแน่ปั๊บเนี่ยปัญ สิ่งนี้เกิดขึ้นปั๊บอ้าว พอกินปั๊บยังไม่ได้ตายทันทีนี่แสดงว่าจะจะตายเพราะอะไรอีกล่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นนี่พอพอพระเจ้ามานี่ก็ต้องซ่อนตัวก่อนเนี่ย กลัวจะโดนทำโทษเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นลูกเราเราทุกคนก็เป็นลูกใช่ไหมครับ เมื่อเมื่อ พ่อแม่เราเนี่ยสั่งห้ามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราไปละเมิดหรือทำผิดขึ้นมาเนี่ย เราจะแบบปิดบังแบบมิดเลยนะเพราะอะไรกลัวโดนลงโทษ กลัวโดนลงโทษแต่ในในในที่นี้ในพระคัมภีร์เนี่ยบอกบอกตายแน่เนี่ยแสดงว่าโอ้โห แสดงว่าการลงโทษนี่หนักมากเลยนะถึงถึงขั้นตายเลยนะ
เรื่องการปิดบังความผิดผมนึกได้นะครับตอนที่ผมเป็นเด็กนะนี่อาจจะนอกเรื่องนิดหนึ่งก็อยากจะเล่าให้ฟังที่บ้านก็จะมีบ่อน้ำเมื่อก่อนยังไม่มีขวดน้ำขายแบบนี้นะครับยังไม่มีประปาที่หมู่บ้านก็จะใช้บ่อน้ำนะ บ่อน้ำแล้วก็บ่อน้ำก็จะลึกๆหน่อยเราใช้อะไรครับกระบุงไอ้ถังน้ำใช่ไหมผูกเชือกแล้วก็หย่อนลงไปตักน้ำขึ้นมาทีละถังทีละถังแล้วก็ใส่ กระป๋องนะแล้วก็หาบ กลับบ้านนะครับผมเป็นหน้าที่เด็กตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดขวบก็มีหน้าที่รับผิดชอบตรงนี้เพราะเป็นพี่คนโต วันหนึ่งขณะที่ไปตักน้ำนะครับด้วยความ คึกคะนองไม่ได้คึกคะนองนะครับแต่ด้วยการตักนั่นแหละแต่ว่าสายเชือกมัดอาจจะหลุดไป เลยทำให้ กระป๋องน้ำอ่ะที่ใช้ตักน้ำในบ่อของเขาบ่อน้ำก็ไม่ใช่บ่อเราเป็นบ่อของเพื่อนบ้าน มันหลุด แล้วก็ตกลงไปที่นั่นโอ้โหทีนี้เราทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาตักน้ำไม่ได้เราต้องผมก็รีบกลับบ้านเลยครับไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้าน <laughs> ไม่มีใครรู้พอเย็นๆชาวบ้านก็มาตักน้ำเอาไม่มีไอ้ไอ้ถังน้ำที่จะหิ้วตรงนั้น
มีเชือก
ทำยังไงเขาบอกใครมาทำใครมาทำเขาก็หาเขาก็หาจนจะท้ายที่สุดก็คือผมไปตักก่อน เขาบอกเอาเด็กมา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 ทำใช่ไหม ท้ายที่สุดก็ก็รู้ก็ก็ก็ยังรู้อยู่ดีนะครับว่าเราเป็นคนทำคุณแม่ก็กลับไปแล้วก็ใช้ไม้ ลงไปแล้วก็หิ้วถังนั้นขึ้นมาก็ก็ทำได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราทำผิดมักจะ คือ เราไม่กล้าที่จะรับผิดนะ
ครับ
ไม่กล้าที่จะรับผิดมันยากมันยากในการที่จะรับผิด และมันยากในการที่จะสารภาพผิด ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ ในชีวิตจริงของเราเราอาจจะมีประสบการณ์แบบนี้หลายครั้งที่เราได้ทำผิด แล้วก็เราไม่กล้าที่จะจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น พระเจ้าสามารถช่วยเราได้
ครับ
พระเจ้าสามารถที่จะช่วยให้เรา ช่วยไกล่เกลี่ยสิ่งที่ยากลำบากให้กลับกลายเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายได้
ครับในพระคัมภีร์ตรงนี้อาจารย์ในในบทเรียนของวันอาทิตย์เนาะ
ครับ
ในตัวดำๆนี้บอกว่าอ่านพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดถึงสิบเก้า
อือ
ที่ไหนที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวเชื่อมโยงโดยตรงว่าในโดยตรงระหว่างสิ่งที่อาดัมได้ทำในสวนเอเดน กับสิ่งที่พระเยซูได้ทำบนไม้กางเขนสิ่งนี้ควร ได้บอกเราว่าพระเยซูเสด็จมาเพื่อเปลี่ยนกับ ในสิ่งที่อาดัมได้ทำ พอเราดูในพระธรรมโรมอาจารย์
ครับ
พอจากข้อความที่ตรงนี้บอกว่าพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบเอ็ดถึงสิบเก้า
อือ
ผมเห็นประเด็นอยู่ตรงนึงที่น่าสนใจคือ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบสี่
อือ
ข้อสิบสี่บอกว่าในอย่างไรก็ตาม ความตายก็ได้ครอบงำตลอดมาตั้งแต่อาดัมจนถึงโมเสส แม้คนที่ไม่ได้ทำบาปอย่างเดียวกับการละเมิดของอาดัม ผู้ซึ่งเป็นแบบของผู้ที่จะเสด็จมาภายหลัง
อือ
ผู้ซึ่งเป็นแบบ ตรงนี้ตรงนี้บอกว่าผู้ซึ่ง อาดัมผู้ซึ่งเป็นแบบของผู้ที่จะเสด็จมาภายหลัง นั่นแปลว่า พระเจ้า พระเจ้าได้สร้างอาดัมขึ้นมาเนี่ย พระองค์วางแผนไว้แล้วว่า อาดัมเนี่ย จะเป็น สร้างอาดัมตามแบบพระฉายาของพระเจ้าแล้วอาดัมเนี่ยเป็นแบบของผู้ที่จะมาภายหลังก็คือพระคริสต์ที่จะมา บังเกิดเป็นมนุษย์
อืม
เป็นแบบที่จะให้ให้พระคริสต์เนี่ยมาปรากฏเป็นรูปกายเลือดเนื้อ คิดดูครับนั่นแสดงว่าพระเจ้าเนี่ยในการทรงสร้างของพระองค์พระองค์ได้วางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างอาดัมด้วยซ้ำว่าพระองค์จะมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแผนเป็นแผนการที่น่าสนใจแล้วตรงนี้คืออาดัมกับพระคริสต์เพราะฉะนั้นเมื่อความบาป จาก จากเชื้อร้ายเชื้อร้ายของความบาปที่อยู่ในต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วพอกินปั๊บเนี่ยมันเข้าไปสู่ในกระแสเลือด ที่บอกว่าอยู่ในกระแสเลือดเพราะว่าครับเพราะว่าต่อต่อมามนุษย์ เชื้อสายของอาดัมเนี่ย มีความบาปนั่นแสดงว่าความบาปมันติดอยู่กับกระแสเลือด ถ่ายทอดมาจนถึงเราทุกวันนี้ แล้ว องค์พระเยซูคริสต์เนี่ย พระองค์เปรียบเสมือนเป็นวัคซีนไหมเป็นวัคซีนหรือยารักษาโรคไหม เพราะเมื่อเมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์มาเข้าสู่ในชีวิตของเราปั๊บคือ เราก็ได้รับการรักษา ถ่ายทอดไป อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ให้เราเห็นถึงการการทำงาน ของพระเจ้าในในในด้านของความบาปบาปการรักษาเยียวยา
จุดสำคัญของพระคัมภีร์ตอนนี้ที่อาจารย์หมูได้ยกมาผมก็เห็นประเด็นสำคัญก็คือว่า ความ เขาเรียกว่าอะไรความผิดบาปเกิดขึ้นจากคนคนเดียว การลบล้างบาปก็จะเกิดขึ้นจากคนคนเดียวเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นสิ่งที่วิเศษมากเราจะพบในข้อพระคัมภีร์ข้อสิบห้านะใช่ไหม
อาจารย์ ครับ ผมขอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายได้ไหมฮะ
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าอาดัมเป็นตัวแทนที่นำมนุษย์ไปสู่ความบาปและพระเยซูเป็นตัวแทนที่นำมนุษย์ไปสู่ความชอบธรรม
ครับ
หลายครั้งเราก็ยากที่จะอธิบายแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรายังคงนึกออกเมื่อประมาณ หลายสิบปีที่แล้วตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่เนี่ยเขาทรายกาแล็กซี่เนี่ยเวลาชกมวยทีนี้คือ ไม่มีกิจกรรมเคลื่อนไหวในเมืองเมืองนั้นเลยเพราะทุกคน
ทั้งประเทศไม่ใช่เมืองนั้น
ทั้งประเทศใช่ติดตามดูเขาทรายต่อยมวย
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าก่อนที่จะต่อยมวยก็จะมีการมอบทองคำเยอะมากนะหลายเส้นมากเลยนะเต็มคอเขาทราย
อืม อืม
นะ คำถามก็คือว่าคนที่ได้ตังก็คือเขาทรายได้ตังคนที่เจ็บตัวก็คือเขาทรายเจ็บตัว แล้วเราดูทำไมฮะต้องเสียเวลาไปดูเพื่ออะไรนะฮะ คำตอบก็คือเพราะเขาทรายได้ชกใน ฐานะที่เป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศถ้าเกิดว่าเขาชนะก็เท่ากับว่า ประเทศทั้งประเทศก็ชนะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเชื่อว่าเขาเป็นตัวแทนของเรานะชัยชนะของเขาก็เป็นชัยชนะของเราด้วย
อืม
ครั้งหนึ่งพระเยซูก็เป็นผู้หนึ่งที่ รู้ดีว่าโลกใบนี้ตกไปสู่ความบาปไม่มีใครที่จะสามารถเอาชนะในเรื่องของความผิดบาปได้ดังนั้นพระเยซูจึงมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนมนุษย์ ในการที่จะต่อสู้กับความบาปเพื่อที่จะได้รับชัยชนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเชื่อในความดีของพระเยซูนั้นชัยชนะของพระเยซูก็จะกลายเป็นชัยชนะของเรา ด้วยเช่นกัน
ผมอยากจะเพิ่มเติมประเด็นตรงที่ พระเจ้าได้ทรงตรัสเรียกอาดัมเอวา
ครับ
นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยที่อาจารย์ก็ถามว่าพระเจ้าไม่รู้เหรอว่าทั้งสองคนนี้อยู่ที่ไหน ใช่ไหมครับจริงๆพระเจ้าทรงรู้ดี นะครับแต่ว่าสิ่งที่ในบทเรียนของเราก็ได้บอกนะครับบอกว่าในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสถามทั้งสองคนเนี่ยที่เขาซ่อนตัวอยู่เพื่อที่จะ ช่วยให้เขาได้รู้ว่าตัวเขาเองนั้น กำลังทำอะไรหรืออยู่ที่ไหนอยู่ในในชีวิตของเขาในตอนนี้ที่เขา กำลังตกอยู่ในความบาป
เพื่อที่จะช่วยไหมฮะอาจารย์
ช่วยอืม
ช่วยให้เขาได้รู้ถึงสภาพของตัวเขาเอง
ช่วยเหมือนเหมือนเรื่องเรื่อง เรื่องตอนเด็กๆของอาจารย์นะครับก็คือแม่มาช่วยแก้ปัญหาแต่แต่ว่ามันไปหลบอยู่ทำไมออกมาเจอเนี่ย
ครับ ถ้าเราไม่บอกก็เขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไรเขาก็ไม่เขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้
ใช่ ใช่ คือ คือเป็นการที่พระเจ้าเนี่ยมามามาช่วยมาช่วยเหลือไม่งั้นเราก็ยังยังมีความบาปอยู่ตรงนั้นนะเราก็ยังซ่อนตัวอยู่อย่างนั้นแต่ทำอะไรไม่ได้แก้ไขไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นแทนที่จะปิดบัง ถ้าวันนั้นอาดัมเอวาเขาสารภาพตรงๆบางทีอาจจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนจากนั้นด้วยหรือเปล่านะ
ประวัติศาสตร์เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ประวัติศาสตร์เปลี่ยน
เพราะว่าเขามัวแต่โบยความผิดนะโยนความผิดให้ คนนั้นคนนี้สุดท้ายโยนให้งูเท่ากับว่าพระเจ้าเป็นผู้ ที่ชั่วร้ายสร้างงูมาแบบนี้แล้วเพื่อจะมาล่อลวงนะสุดท้ายก็ กลายเป็นว่ามนุษย์จะต้องออกจากสวนเอเดนและต้องพบความตายถ้าเกิดว่าวันนั้นเขาสารภาพตรงๆ เราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นนะ
ดังนั้นก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกตัวหรือสำนึกตัวเกี่ยวกับความบาปของตัวเองอย่างแท้จริงเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นนะครับแทนที่เขาจะสารภาพสำนึก
ใช่
เขา ยังไป โยนความผิดให้กับ ผู้หญิงที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาโยนความผิดไปให้กับ งูโยนความผิดไปให้กับพระเจ้าว่าเป็นผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
นั่นนั่นแปลว่าการโยนความผิดนี้เป็นผลมาจากความบาปนะ
ครับ
ใช่
ใช่เมื่อเมื่อเมื่อก่อนไม่มีก่อนก่อนหน้านั้นไม่มีใช่ไหมก่อนหน้านั้นเต็มไปด้วยความรักนะครับแต่พอพอถึงเวลามีความบาปเข้ามาในกระแสเลือดปั๊บเนี่ย
ไม่มีไม่มี
แบบโยนความผิดก่อนอันดับแรกคนนั้นน่ะแล้วโยนสุดท้ายเราเรียนรู้ว่าโยนโยนไปถึงพระเจ้าด้วยนะ ผู้หญิงที่พระเจ้าเอานำมาให้นั่นแหละ เป็นคนเอาผลไม้มาให้แล้วผู้หญิงก็ไปโทษงูแล้วแล้วโทษงูไม่ไม่ใช่แค่โทษงูเท่านั้นนะงูที่พระเจ้าสร้างมานั่นแหละ
อืม
จริงๆอยากจะโทษพระเจ้านั่นแหละ
ใช่
แต่ว่าใช้เหตุผลข้างเคียงนะ
ใช่
ดังนั้นการที่พระเยซูได้มาในโลกนี้เพื่อที่จะมาไถ่บาปพระองค์ก็ต้องการที่จะมาเพื่อที่จะช่วยให้เราทั้งหลายได้รู้สึกตัวและสำนึกตัวเกี่ยวกับความบาปของเราด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ การแก้ไขนี้น่าจะมาจากพระเจ้าเป็นเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องราวในในในอาดัมเรื่องราวของอาดัมในปฐมกาลบทที่สามรวมทั้งเรื่องของการการออกวิ่งก็วิ่งหนีในเรื่องของยาโคบในที่วิ่งหนี ทำผิดปั๊บแล้วก็หนีไปพระเจ้าก็ มาแก้ไขให้เหมือนมาแก้ไขให้รวมทั้งเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เหมือนกันเมื่อความบาปเนี่ยพอถึงที่สุดแล้วพระเจ้าก็ต้องมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านี้
ใช่อาจารย์หมูพูดถึงตอนนี้ก็นอกจาก เมื่อมนุษย์เราทำผิดแล้วนอกจากเราจะซ่อนตัวแล้วยังไม่พอเรายังวิ่งหนีปัญหาที่เราได้ทำด้วย
ครับ
เหมือนตัวอย่างที่เราได้เห็นในวันอังคารวันจันทร์นะ
ใช่
ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบถึงสิบเจ็ดใช่ไหมครับเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
ยาโคบหรือใครครับ
ยาโคบยาโคบ
ยาโคบนะครับเขาทำผิดอะไรครับยาโคบพี่น้องครับ พี่น้องจำได้ไหมครับว่ายาโคบทำผิดอะไรครับทำไมเขาถึงวิ่งหนีปัญหาทำไมเขาถึงวิ่งหนีความผิดของเขาเขากลัวอะไร <laughs> จำได้ไหมครับ
ไปไปโกหกพ่อไหม
โกหกพ่อนะโอเค
โกหกพ่อแต่แต่กลัวนี่กลัวเอซาวฆ่า
กลัวฆ่า <laughs> กลัวโดนฆ่าโอ้นั่นหนักเหมือนกันนะหนักเหมือนกันนะ
กลัวโดนเอซาวฆ่า วิ่งหนีไปก่อน
อ่า เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะครับเพราะว่า ด้วยความรักที่ไม่เท่ากันก็ว่าได้พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้นนะ แม่ รักยาโคบพ่อรักเอซาว <laughs> ใช่ไหม แล้วก็ ด้วยความรักที่แม่มีปรารถนาดีต่อลูกอยากจะให้ลูกได้ สิทธิบุตรหัวปีในจังหวะที่เหมาะสมก็สวมรอยซะเลยนะ เมื่อยาโคบรู้ตัวว่าได้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็กลัว แล้วก็วิ่งหนี นะ บางครั้งเราเป็นอย่างนั้นไหมครับ ถ้าเราต้องเผชิญกับปัญหาแล้วเราวิ่งหนีปัญหาแทนที่จะเรียกร้องหาพระเจ้าให้ช่วย จะเกิดผลดีหรือว่าผลร้ายกับเราอย่างไร พี่น้องคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในรายการของเรานะครับอาจารย์ทั้งสามท่านมีข้อแนะนำยังไงครับเมื่อเจอปัญหาแล้วเราวิ่งหนีไปก่อนสักพักหนึ่งดีไหมแล้วค่อยกลับมาเคลียร์หรือว่าเคลียร์เลยหรือว่าวิธีไหนจะดีที่สุด
ถอยตั้งหลักนะ
ถอยตั้งหลักใช่
ใช้คำว่าถอยตั้งหลัก
มีหลายมีหลายตัวอย่างที่ถอยตั้งหลักเหมือนกันนะ
ภาษาภาษาอังกฤษใช้คำว่า retreat นะครับอาจารย์
retreat ใช่ไหม
retreat ถอยเอาไว้ตั้งหลัก
ถอยกลับไปตั้งหลักเลย
มีมีครั้งหนึ่งอาจารย์ตอนนั้นผมอยู่ม สาม แล้วทีนี้
ครับ
คุณพ่อเขาก็ตลอด ช่วงชีวิตของเขานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในในช่วงที่ผมอยู่ม สาม เพราะว่า เขาได้เก็บหอมรอมริบจนกระทั่งวันหนึ่งนะฮะเขาได้ไปถอยรถใหม่มาคันหนึ่งนะฮะแล้วสุดท้าย ผมเองก็พยายามอยากจะเรียนรู้ในการขับรถนะรถใหม่ ป้ายแดง สุดท้ายพ่อไม่อยู่บ้านนะผมก็เลยถือจังหวะนี้แหละครับขับรถ
ฮะ
ไปหาเพื่อนนะฮะกะว่าจะไปโชว์เพื่อนให้เท่ๆอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายจังหวะที่จะเลี้ยวเข้าประตูเข้ามันแคบและตอนนั้นมือใหม่นี่ยังขับไม่เป็นเพราะฉะนั้นกะไม่ได้สุดท้าย ไอ้สีข้างของรถนะฮะ
อ่า
ข้างรถ ก็ไปขูดลูดกับเสานะสุดท้ายผมกลับมาบ้านผมต้องหาครีมอะไรสักอย่างขัดถูอย่างดีเลยเพื่อที่จะกลบเกลื่อนนะฮะรอยที่ที่มันขูดที่ข้างรถนะฮะ
อือฮึ
กะว่าจะให้มันเนียนที่สุดนะแต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่สามารถที่จะหลบหนีความผิดได้นะโดยที่ตัวเองก็รู้สึกเสียใจแต่ว่าในความรู้สึกลึกๆนั้นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะเรากลับไม่เชื่อว่าพ่อเขาจะอภัยให้กับเรา
อ่าฮะ
จึงทำให้เรา บิดเบือนโดยที่ปกปิดไว้
อืม
นะเราเราคิดก่อนแล้วพ่อคงจะโกรธแล้วก็ไม่มีวันอภัยให้กับเราได้นะครับเพราะฉะนั้น ในในเรื่องของ การที่เราปกปิดความคิด ปกปิดความผิดนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือแทนที่จะปกปิดก็น่าจะมาสารภาพขอการอภัยวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะซึ่งวันนั้นก็เหมือนกันนะเหนือความคาดหมายนะพ่อเขาก็ ไม่ได้ดุด่าอะไร อะไรมากมายเพราะว่าท่านคงจะเข้าใจว่ามือใหม่เหมือนกันนะฮะ
อืม
จริงๆรถมีประกันไหมอาจารย์ ถ้าถ้ารถมีประกันนี้สามารถแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะ
ครับ ครับ
เออ โอเค
แต่โดยส่วนตัวของเรานี้เรากลัวไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ
วิ่งหนีไปก่อน
กลัวอยู่แล้วครับเมื่อทำผิดกลัวอยู่แล้ว
นะวิ่งหนีไปก่อน
ครับ
หลบซ่อนตัวก่อน
เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วนะครับ เรามีอีก สองสาม ประเด็นนะครับจริงๆเมื่อเราทำผิดแล้วหรือเรามีความผิดเราก็จะได้รับผลของการกระทำผิดนั้นแน่นอนครับความผิดทุกความผิดมีผลแน่นอนมีผลที่เราจะต้อง รับจากการกระทำผิดของเรา มีตัวอย่างของชายตาบอดใช่ไหมที่เราพูดตั้งแต่เริ่มต้นรายการ ชายตาบอดนี่เขา เขามองไม่เห็นนะตาบอดนี่มองไม่เห็นแต่ว่าเขามีโอกาสที่จะมองเห็นได้เมื่อเขาได้ยินข่าวสารเรื่องพระเยซู เขาเรียกร้องการมองเห็นด้วยด้วยด้วยวิธีการที่เรียกหาพระเจ้า แล้วเรียกแบบตั้งใจหลายครั้งด้วยนะ ใช่ไหม แล้วท้ายที่สุดเขาก็ได้รับการเยียวยาให้มองเห็นได้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องของหญิงหญิงหญิงชาวต่างชาติที่มาขอให้พระเยซูช่วยรักษาลูกของเขา อาจารย์พินันท์มีข้อมูลในเรื่องนี้นะครับ
ครับเออผมเสริมนิดนึงก่อน
ถูกถูกเปรียบว่าเป็นอะไรนะเออเดี๋ยวก่อนไปเลย
ใช่ เสริมนิดนึงก่อนที่จะไปเรื่องนั้นนะฮะ
ครับครับ
คือบาทิเมอัสเนี่ยฮะ
มาที่แม่
ฮะ
บาทิเมอัสเนี่ยเขา เป็นคนที่เหมือนเขารอคอยและรู้จักพระเจ้าผ่านคำพยากรณ์ว่า จะมีทายาทจะมี พงพันธุ์ของดาวิดนะฮะสุดท้ายก็เลยเรียกชื่อดาวิดบุตรดาวิดนะฮะซึ่งในจุดนี้เองก็ทำให้เราเข้าใจว่าตัวท่านแม้จะต้องตาบอดก็จริงแต่ว่าในจิตวิญญาณนั้นตาใจตาจิตวิญญาณเขาไม่ได้บอดเลย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีว่า เมื่อเมื่อเขาเข้าหาพระเจ้านะเรียนรู้ที่จะขอให้พระเจ้าช่วยนะสุดท้ายเขาเป็นนักเรียนที่ดีนะและเขาได้รับในสิ่งที่อาจารย์เขาได้ ช่วยรักษาตาให้เขาด้วยนะฮะแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นผู้หญิงที่เป็นชาวไซดอน ฟินิเชียนะฮะ
เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่น่าสนใจอีกนะ
ใช่ครับ จะเป็นตัวอย่างนักเรียนที่ร้องขอและขออีกไม่ได้ก็ยังคง
อ่า
ยืนยันที่จะให้พระเจ้าทำในสิ่งที่จะช่วยเธอให้ได้นะฮะสุดท้ายพระเจ้าก็บอกว่ามันไม่ควรที่จะโยนอาหารให้กับสุนัขนะฮะ
ครับ
แต่ว่า หญิงคนนี้ก็ยืนยันบอกว่าแต่สุนัขก็สมควรที่จะกินอาหารจากใต้โต๊ะของนายมันไม่ใช่หรือนะซึ่งในส่วนนี้ก็ทำให้เราเข้าใจว่าหลายครั้ง คำพูดคำพูดว่าสุนัขอาจจะทำร้ายจิตใจของนางก่อให้เกิดความรู้สึก แย่ในชั่วขณะหนึ่งแต่ว่านางก็ ตอบสนองพระเจ้าในวิธีในวิธีทางที่ถูกต้องที่สุดราวกับว่าไม่มีใครอีกแล้วที่จะช่วยเธอได้นอกจาก พระเยซูนะด้วยความเชื่อที่เธอสำแดงนี้นะฮะก็เลยทำให้สุดท้ายนะฮะลูกสาวของเธอที่ ถูกมารถูกผีเข้าสิงทำให้เธอจะต้องเสียชีวิตนะฮะก็ได้รับการรักษานะจากความเชื่อของ ผู้หญิงคนนี้นะเพราะฉะนั้น ก็เป็นแง่คิดที่ดีคือบางครั้งความเชื่อของเราอาจจะมีผลที่ดีที่จะทำให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งด้วยเช่นกันนะฮะ
อาจารย์อนุพงศ์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับในช่วงสุดท้าย
ก็ในตรงนี้นะครับถ้าถ้าพูด เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาผมเชื่อว่า พระเจ้าเองก็ ต้องการที่จะให้เราได้ได้เรียนรู้ มันบางสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้เป็นดังใจเราในทันทีทันใดแต่โดยความเชื่อโดยความมุ่งมั่นโดยความไม่ลดละก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะได้รับในสิ่งที่เราปรารถนาได้ในสิ่งที่เราได้ตั้งใจ ตั้งหวังได้เหมือนการเรียนของเราเหมือนกันการศึกษาการเรียนรู้ต่างๆถ้าว่าเรามีความ มุ่งมั่นนะครับแล้วก็ไม่ย่อท้อเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่เขาพยายามที่จะ มุ่งมั่นในสิ่งที่เขาต้องการจากองค์พระเยซูคริสต์เราก็จะเขาก็จะได้ได้รับเราก็จะได้รับเหมือนกัน
ครับเสริมนิดหนึ่งได้ไหมอาจารย์ครับ
ครับ
มีครั้งหนึ่งผมไปเป็นอาจารย์ประจำโบสถ์แห่งหนึ่งแล้วทีนี้โบสถ์แห่งนั้นเขาจะชอบเอาสุนัขเข้าโบสถ์ด้วย และสุดท้ายมันก็จะมี หมัดมีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกกับสมาชิกที่มาผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงเนาะจึงจะเทศนาที่ให้แง่คิดก็เลยไปศึกษาถึงเรื่องนี้นะไปทำการค้นคว้านะฮะถึงเรื่องนี้ซึ่งพอไปค้นคว้าแล้วก็เจอแง่คิดที่ดีคือว่าคำที่พระเยซูใช้กับหญิงคนนี้ว่าสุนัขเนี่ย มันไม่ได้เป็นสุนัขจรจัดแต่ว่าเป็นสุนัขเป็นเหมือนลูกหมาตัวเล็กๆที่น่ารักที่ถูกเลี้ยงไว้อย่างดีในบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนเธอจะเข้าใจในความหมายนี้ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็สมควรได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าความหมายคือไม่ได้เป็นสุนัขจรจัดที่ไม่มีเจ้าของแต่วันนี้เธอมีเจ้าของแล้วนะก็คือพระเยซูนะครับ
อืมโอเคครับ
ครับ
อาจารย์หมูมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับตอนท้าย
ผมผมมีอยู่ประเด็นหนึ่งตรง ตรงในพระธรรมฮิบรูบทที่ห้าข้อสิบสองถึงสิบสี่
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ในในบทเรียนอยู่หน้าหกสิบเจ็ดนะครับบอกว่าอ่านพระธรรมฮิบรูบทที่ห้าข้อสิบสองถึงสิบสี่ สิ่งนี้สอนอะไรเกี่ยวกับการศึกษาแท้การศึกษาแท้นี่บอกว่าอะไรครับในข้อสิบสองถึง สิบสองถึงสิบสี่บอกว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้ว <laughs> อันนี้คือการศึกษาเพื่อที่จะเป็นครูใช่ไหมเพื่อเพื่อสอนคนอื่นได้ด้วยแต่ท่าน ก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้าท่านต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง เพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรม เพราะเขายังเป็นทารกอยู่อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว นี่คือการเรียนรู้การเรียนรู้เราเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้หรือยัง ในการที่จะแยกแยะดีชั่วในการที่จะรู้ว่าอะไรดีอะไรที่ไม่ดีนะครับ
ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ร่วมติดตามรายการของเราและเวลานี้ เวลารายการของเราหมดลงแล้วนะครับการเรียนบทเรียนของเรากำลังจะเข้มข้นเลยนะครับขออย่าลืมติดตามรายการของเรา กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดจาก รายการที่อัปเดตขึ้นสม่ำเสมอนะครับวันนี้เราจะต้องลาไปก่อนแล้วพบกันสบาโตหน้านะครับขอพี่น้องได้รับพระพรขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ